สวัสดีครับผมมาพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับเข้มศรีสะเกษด้วยครับเด้อ ติดตามได้ทางช่อง YouTube ทาง Facebook สถาปัตย์ปถาครับ เช้านี้ผมจะก้อยหอยนะครับ
ปล่อยมือพ่อดิอ่ะ
ก้อยหอยเชอรี่ครับ หนูเฮ็ดไว้ไอ้ครัวมือแรงครับผม กินหอยก่อนครับกินหอยแรงดีครับบอก เดี๋ยวขออนุญาตหั่นก่อนอีกสักครู่
เมื่อคืนมันจับขวดนมนะ
หั่นเรียบร้อยครับผม
มันหลับหลับหลับ
มาครับเดี๋ยวสิก้อยได้ป่ะเนี่ย
แล้วจับขึ้นมากินต่อ
จะชัดเจนเปล่าไม่รู้ นี่ครับข้าวคั่วขัวไม่ไหมหอมหอม ใส่ลงไปหลดครับ เมนูอาหารอยู่ที่คนชอบนะครับ มักแบบใดกระโปรงแบบนั้นแหละครับ อันนี้ครับพริกป่น
ในทางกว้างๆก็ไม่กิ้งมาหรอก
เผ็ดๆสักนิดหนึ่ง เนี่ยครัวให้เมื่อกี้ครับ ผงนัวใส่เข้าไป นี่ครับแซ่บแล้ววะนี่ ใส่ปลาแดกสักหน่อย ใส่ปลาแดกปลาร้าปลาเหมย อย่าใส่หลายเลยครับอันนี้มันสีเข้ม เค็มแล้วจะเอาออกไม่ได้ นะจ๊ะ ใส่น้ำปลา ตามด้วยมะนาว ง่ายๆครับผมสูตรนี้ ก้อยง่ายๆก้อยหอย เดี๋ยวหั่นผักก่อนครับ เอาแบบง่ายๆสไตล์เข้มศรีสะเกษนะครับ นี่ครับใส่แค่นี้ก็พอ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็คน คนๆเข้ากันแล้วก็ซิมเบิง เก็บกระถินริมรั้วมาด้วยตะคง
หน่อยแล้วผ่านผ่านเนี่ย
เยอะแยะ ถั่วพูนะ ถั่วพูอยู่ในหั่นนะแม่ปลูกไว้แม่
ถั่วพูอยู่ที่สวน
ถั่วพูอยู่ที่เขา
ลาบหอยเชอรี่
อืม
ใส่ไข่ด้วยเหรอรับหอย
เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวชิมดูครับ
เออเนี่ยโอ้โหพวกถือเป็นเป็นสิบขวดยี่สิบขวด
อืม ได้การครับ
ได้ได้
เดี๋ยวไปติดตามตอนกินเลยครับ
ไปแล้ว
อีกสักครู่ มาครับกินข้าวปะนี่ กินข้าวพร้อมกันครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวพร้อมกันครับ หากับข้าวกับปลาแซ่บๆมากินพร้อมกันครับ บ่าวก็สั่งสาวก็สั่ง สู่งานสู่หมองนะครับ เมนูคึดฮอดบ้าน ก้อยหอย นี่ลูกโดดครับผม อืม แซ่บเลย บีบมะนาวใส่จังหน่อย นี่ ก็มีไงฝากพี่ต่อน้องอีกเส้นเคยครับผม
เอ้ยเจ็ดสื่อ
อืม มาเสียคลิปถอนคนน้อยเบิ่งพี่น้อง มันมีเสียงเพลงเขาครับ มีเสียงเพลงดังเข้าไป เลยไม่ได้ลงครับ กี่ขั้นไปตัดต่อไหมครับผม มีเสียงเพลงเข้าไปลงในคลิปเงาบ่ได้ครับใน YouTube ปิดโค้ดครับผม ไม้บาน มอนมากินข้าวมอน
เรากินอยู่ก่อนไหม
กินดูแบงไว้เนี่ย นี่ครับ คำใหญ่ๆไปเลยครับ มัน อืม ผักนี่ปลูกไว้เองเด้พี่น้อง ปลูกไว้เองครับผม ปลูกเองกินเอง อืม ในการนะครับ เริ่มเผ็ดแล้ว
เออ ลบลบไปทันที
อืม โอ้ย เผ็ดแล้วครับพี่น้อง พันละเมียตักข้าวเยอะนะ จะกิน กินเกือบหมดเลย ดัน เอาป่ะ เอาป่ะ
ถือหน่อยนะ
เฮ้ย ขอข้าวจักหน่อย
มันรถคันนี้รถมางานบ่วะ
ไหน
นี่แหละคันนี้
บอกมาแล้ว บอกมาแล้วเขาไปทำงานแล้ว เดี๋ยวเอาไปด้วย เอาอิ่มเลย
อิ่ม เอาอยู่ตัว
แซ่บเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็สิฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ มักอะไรถือใจก็แชร์นะครับ ขอติดตามเอ้ฝากติดตามให้หน่อยนะครับ บ่มักก็ติดตามคือเก่าละครับบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังครับผม ขอแค่ติดตามให้ก็ดีใจแล้ว กินบ่สุภาพอันใดก็กราบขออภัยด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ